มหกรรมรวมพลังคนกระบี่หยุดไข้เลือดออกปี 2566 ในวันนี้ครับ
ที่สำคัญได้แก่การจัดการแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในสถานที่ต่างๆ 700
ทุกหมู่เหล่าที่ร่วมแรงร่วมใจกันรวมกำลังเพื่อขจัดซึ่งปัจจัยต่างๆที่ทำให้คนกระบี่ต้องเจ็บป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกครับขอบคุณมากครับ
และมีการเกิดโรคได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย สถานการณ์โรคไข้เลือดออกของจังหวัดกระบี่ 15 กรกฎาคม 2566 ได้รับรายงานผู้ป่วยจำนวน 692 คน ที่เป็นอัตราป่วย 114.10 ต่อแสนประชากร ยังไม่พบผู้เสียชีวิต พื้นที่ที่ระบาดได้แก่ อำเภอเมืองกระบี่ อำเภอเหนือคลอง อำเภอคลองท่อม และอำเภอเกาะลันตา โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมือง มีการระบาดอย่างหนักในทุกตำบล มีผู้ป่วยแล้ว 476 คน อัตราป่วย 380 ต่อแสนประชากร และจาก 53 ตำบลของจังหวัดกระบี่ ในขณะนี้ระบาดแล้ว 22 ตำบล และมีแนวโน้มจะระบาดต่อเนื่องไปอีกตลอดช่วงฤดูฝนนี้
ส่วนท้องถิ่นจึงนับว่าเป็นองค์กรหลักสำคัญ ที่จะเป็นกำลังผลักดัน ให้ชุมชนดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ช่วยบริหารจัดการให้การดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกขยายออกไปสู่ชุมชนได้อย่างกว้างขวาง สนับสนุนให้เครือข่ายในชุมชนเช่นอาสาสมัครสาธารณสุขมีบทบาทในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกอย่างต่อเนื่อง
จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับต้องเรียนว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์ การระบาดของไข้เลือดออกนะครับในจังหวัดกระบี่ค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นนะครับเราเริ่มตั้งแต่เดือน1วันที่1มกราคมนะครับปี 2566 จนตัวเลขล่าสุดก็คือวันที่1สิงหาคมนะครับมีพี่น้องชาวกระบี่ เป็นไข้เลือดออกนะครับจำนวนทั้งสิ้น753คนนะครับ หรือประมาณ135 ต่อแสนประชากรนะครับถือว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะสูงนะครับปกติแล้วไม่เกิน50ต่อแสนประชากร
3 2 1ยุงต้องตายครับ ยุงไข้เลือดออกยุงป่าหนักและนำโรคไข้เลือดออกยุงลายต้องตาย ก็มีครับตอนนี้ ชักกระเดวกระเดวแล้วนะครับ ภาพนะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะไปร่วมนะครับถ่ายภาพ นะครับในแถวพลังครับดูท่านผู้ว่านะครับกับมือนะครับ เป็นการแสดงออกถึงพลังนะครับของคนไทยนะครับ จะต้องไม่มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกนะครับในจังหวัดกระบี่นะครับเราต้องเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่ว่าทางอบจเองได้ให้การสนับสนุนในการรณรงค์ป้องกัน ไข้เลือดออกนะครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของไข้เลือดออกนะครับที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในบ้านเราในขณะนี้ซึ่งเป็นที่น่าเป็นห่วงนะครับในทุกๆองค์กรต่างก็เป็นห่วงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านเป็นห่วงเป็นใยมากนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ในฐานะเป็นหน่วยงาน ท้องถิ่นขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีหน้าที่ในส่วนของการกำกับดูแลรพสตอยู่แล้วนะครับซึ่งจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนในด้านสุขภาวะต่างๆเราก็ยินดีที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีการซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องฉีดหมอกควันนะครับแล้วก็น้ำยาเคมีต่างๆนี้ ด้วยงบประมาณ 1,700,000 กว่าบาทนะครับก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาเราคิดว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าในอีก3 ปีข้างหน้านะครับไข้เลือดออกจะต้องหมดไปจากจังหวัดกระบี่ของเรานะครับซึ่งถ้าทุกหน่วยงานช่วยกันผมเชื่อมั่นว่าเราจะทำได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ